มา สวัสดีจ้าพี่น้อง มา เฮาสิเอาหญ้ากับห้ำไปทง โอ้ย เอ้ย คือหนักแท้วะ ถือมือเดียว นะ พอเล็กน้อยเพิ่นตัดหญ้า จับ เดี๋ยวน้องบีสินั่ง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเซอร์เวย์ เอาถือผงชูรสให้เขานะ เดิงบ่ล่ะเฮ้ย เดี๋ยวเด้อ ไป ขี่ไปทงพี่น้อง บรรยากาศ เอาหญ้า เอาหญ้าไปนะ ฮ้อน เอาหญ้าไปทงก่อน อยู่ในบ้าน ตลาดนัดรถหลายๆ เราจะมุ่งหน้าไปทุ่งนาพี่น้อง เอาหญ้ากับเอาห้ำไปไว้ให้แม่ หญ้าไปไว้ให้ควาย เอาห้ำไปไว้ให้แม่เกี่ยวเป็ด มันอยู่กลับคืนบ่ มันดันโพดบ่
บ่
มันบ่มีหยังดิ ลุงบีนั่งรอ <laughs> รอมันสิเดิง เขาเจ้าเทคอนกรีตได้เคิ่งเดียวพี่น้อง บ่พอเคิ่งทางค่ะ ให้มันดันนั่งไว้เอาเด้อ เสียวๆ หม่องนี้โค้งนี่ โอ้ โอ้ โอ้
ยังไม่มีใครเจอ
ยังบ่มีไผเจิมเลยโค้งนี่ ย่านอยู่เด้ โอ้ย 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 พาพี่น้องไปเลาะทงกันมื้อนี้ โอ้ย ตื่นหมด นึกว่ามันเสียงหยัง โอ้ย ดีดขี้ตมใส่ขาเต็มเลยเฮ้ย หลอดดีดขี้ตมเต็มขาน้องบีเลยพี่น้อง เอาข้าวผงชูรสไปใส่
ในมือเขา
บ่ ไปเบิ่งเมนูแม่ ลาวเฮ็ดอิหยังกินบุ ลาวสั่งให้น้องบีซื้อไอ้ต้นหอมผักชีแล้วกะผงชูรสไปให้ ทางกะสิจืนๆ สิเละๆ หน่วยงานใดเกี่ยวข้องที่พบเจอคลิปนี้อยู่กะมาเฮ็ดให้แหน่เด้อ ยามนี้บ่ปานใด จักหน่อยหน้าฝนแท้ๆ เละ จักสิแม่นของวังหลวงหรือสิแม่นของนาเมืองนี่ ทางนี้น่าจะเป็นตำบลวังหลวงเนาะ มันไปยากลำบากซะเหลือเกิน ทางบ้านบากเขาเจ้าแฮ่งจนมีลาดยางคอนกรีตลงทางเด้ มีทางเฮานี่ล่ะยังบ่ได้ฮอดไสอยู่ เบิ่งหนทางโลดพี่น้องเอ้ย สิว่าน้องบีเว้าเอา จักยามใดสิพากันลุกลงไฮ่นาสองผัวเมีย โอ้ย พอเด็กน้อยเพิ่นไปตัดหญ้า น้องบีก็ค้างหม้อข้าวถ่า ลาวมาก็เลยขี่ออกมาเทื่อเดียวเลย จับล้อมานำ แล้วก็มาเบิ่งแม่ได้กับข้าว ลาวบอกให้น้องบีนึ่งข้าวออกมา เพราะลาวสิเฮ็ดกับข้าวอยู่ท่งเข้าไปว่าซั่น ลาวสิได้อิหยังบุ โอ้ย เอ้ย จักหน่อยก็หนีบขากันเด้นี่ ล้อ ขออภัยภาพเด้อพี่น้องเด้อ มันขี่รถเดิงดับเดิงดับอยู่นี่ล่ะ ลาวน่าสิเอางัวลาวมาล่ามหม่องนี้เนาะ หญ้าหลายๆ นาเขาเจ้าเด้อพี่น้อง บ่แม่นนาเจ้าของ <laughs> เอาไว้ตัดไปให้ติ เอาออกมามันก็ไกลเนาะ ส่วนสิฮอดบ้านเขาเจ้าเนาะ พามาเลาะท่งตามคำเรียกร้อง ผู้ใดที่ย้อนคลิปเบิ่งหลายๆ คลิป พี่คนหนึ่งเพิ่นบอกว่าน้องบีไปถ่ายบรรยากาศบ้านอยู่ท่งให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น น้องบีก็เลยได้โอกาสพอดี พอเด็กน้อยขับรถให้เลยมาถ่ายวิวทัศน์อยู่ท่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน ตืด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  ตืดตืดตืด เอ้ย ต้องได้ลง กระติบข้าว เต็งต้นหอม ลาวสั่งให้เอามาเฮ็ดหยังบุพี่น้อง เฮ็ดหยังกิน อ่ะ ขาว ขาว นึกว่ามันเลื่อยเพิ่นมาติ คือแนม ขาวว่ะ เออ นี่พี่น้อง โอ้ แม่ลาวต้มกบไว้ ต้มกบ ต้มกบ โอ้ ลาวสิป่นพี่น้อง จักโตแม่ สองโต ต้มกบ ต้มกบ โอ้ย ไข่พร้อม อ๋อ ใส่หมกฮวก นี่ ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า บ่ทันได้แกะ อันนี้แม่เราหมกฮวกไปแล้ว แบ่งเอาไว้หรอบ่ แบ่งเอาไว้ ว้าว ได้ฮวกมา4 ขีดพี่น้อง
เปิดไปเลย
เออมันมีสองหมก ไว้ให้พ่อนำแม่เราซื้อมาอยู่ตลาด มัน4 ขีดพระเจ้าใส่แล้วคือบ่กินยาเลย
ปวดหัวบ่ลง กินลง
คันบ่ไปฉีดมื้อแลงหมอบ่เข้าแม่นบ่ หมอบ่เข้าอีกมื้อแลง ต้องบีไปห้ามน้องพี่มากอะมาข้างหมอเขา พอดีพ่อเด็กน้อยเกี่ยวหญ้ามากก็เลยถาน้ำแน่หันดอก เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง พี่น้องหลายคนอยากเห็น พี่น้องเพิ่นว่า น้องบีถ่ายบ้านอยุทงให้เมืองแน่นี่พี่น้องกะบ่ทันได้เรียบร้อยเนาะกะสิประมาณนี้ เดี๋ยวพี่น้องก็รอติดตามไปเรื่อยๆนี่อันนี้เป็นที่ข้างในก็จะเป็น หม้องนอนที่ซื้อ เป็นหม้องนอนบ่มีหยัง นี่มีแต่ตู้เย็น เอาออกมาแต่ทงอันนี้บ่มีหยังเลยพี่น้อง มีแต่ที่นอน หมอนมุ้งเฉยๆโทรทัศน์บ่มีมีแต่พัดลม นี่พอกลางคืนเราก็ฟังวิทยุง้ำแง้มง้ำแง้ม เนาะอันนี้เป็นตู้เย็น ไปเอาไปเมืองแม่แล้วป่นกบเอามาอีหยังแม่หมักฟักฟ้าบ่ ผู้ใดเอามาให้แม่ หมักฟักฟ้า โอ้ยมังเป็ด สงสัยหิวเงีย หิวเงียหิวเงีย สั้นสำลาบอยู่ ส่วนกล้วยพอเอาเขาในคอกไว้แม่เล่าเขาในคอกไว้พี่น้อง มันบ่มีหม่องสิลามเด้เอาออกมาแต่เล็มหญ้าให้มันยางซื่อๆ เฮาก็ได้ตัดหญ้าตัดหยังมา เทียฝน เทียมันฝนตกยามมื้อเช้ามันแฮ่งสิบ่ได้ไปตัดน่ะนะพี่น้อง ไปเอาไปเมืองแม่แล้วป่นกบ บรรยากาศ อยู่ทุ่งนา มาเมืองมื้อนั้นน้องบีมาเขาบ้านได้เขียวเด้ มาเมืองมื้อนี้ เริ่มเขียวแล้วเห็นบ่เห็นชัดเจนเลยบัดนี้พุ่นน่ะ ไปเมืองป่นกบดีกว่า เออเออ เปื่อยบ่ อันนี้เป็นบักพริกพริกดิบ พริกต้มนะพี่น้องระวังตาเด้อ เดี๋ยวแม่เราไปล้างผักกัน อันนี้เป็นกระปุกหมกฮวกใส่ใบตองพี่น้องบ่ทันได้แกะดอกเนาะแม่เราเอาไว้หมกหนึ่งแล้วก็เอาพ่อเมียในบ้านให้สองเฒ่าหมกหนึ่ง
แกะของแม่มันก็ได้
กับป่นกบฮะ
แกะให้เพิ่นเบิ่งของแม่
เบิ่งแม่เราสิแกะให้มัน
ได้แล้วอยาก
ยายเราอยากเหลืออันนึงเหลือออมบ่ทันได้ออมให้เรากินหมกซะก่อน
มันอยากอ่อน
บ่ทันอยากออมท้องเราบ่ทันได้ดีเนาะ
อืม
นี่เห็นไหม วางพื้นเลยจะแกะให้มึงยีซื้อพี่น้อง
แกะมัน วางกับสาก
ว้าวพี่น้องพูดน่ะ โอ้ หมกฮวกหมกฮวกพี่น้อง นี่ใส่ต้นหอมผักอีตู ต้นหอมผักอีตูแล้วก็อีหยังก็ตะไคร้ ตะไคร้พริกสด
เออแค่นี้
แม่น เออแล้วว่าสิมาถามมันแบตเตอรี่รถเรามันเป็นหยังนั่นล่ะ นะ <laughs> เขาไปอาบน้ำ <laughs> ไปอาบน้ำก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
จักกูบอกไปยัง
<laughs> เว้าให้ฟังแล้ว
มันเป็นหยังวะเฮ้ย หามื้อเลยบ่ได้ซักสตาร์ทรถเลย
หั่นต้นหอมใส่เลย
หามื้อแม่ตัว
เอ้ยเพิ่นมาบอกไปเมืองแบตเตอรี่รถให้
แม่นล่ะ มันซ่อมได้บ่ เอาไปเติมน้ำมัน เอาน้ำมันแล้วก็ไปชาร์จได้บ่
เฮ้อ เอาอยู่ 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 เดี๋ยวยายไปอันนั่นเปิดรถ
ป่น อันนี้ตำพริกซะก่อนพี่น้อง แม่เราตัดขั้นตอนคือใส่ต้นหอมผักชีไปเลย บ่ให้มันกระเด็นแฮงเนาะ พู้นน่ะ แต่ปานนี้ก็กระเด็นอยู่
มันคือพริกกี
คันย่างมันแห้งๆ มันไหลลงไป กบ กบนา กบนาพอแล้วไต่ได้
กบคือตัวใหญ่แท้
ป่นกบยังวะ กับหมกฮวก
ปืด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 
ใหญ่ดีคัก
แม่น แค่คันปิ้งก็กินได้แต่ขาโตยเนาะ มักขาโตยนี่จะมีไผแย่งเลย
ตำมัน แม่นบ่
โอ้ย น้ำลายแตก แต่ว่าให้เฮ็ด บ่กล้าเฮ็ดได้นะ ขี้กระเดียนให้กินหมด
มาบอกน้องไปเมืองรถ
ไปหาที่นู่นเลย
ออกมาหัน
ออกเอาหยามา
เอาติ๊บเขามาหันได้กับเอาหญ้าเอาห้ำมา
เศรษฐีต่อตัวนี้เป็ดเต็มเลย
อืมอืม
หาผู้มาซื้อให้แน่
โลละ70บ่
เป็ด
เออ
ถาม พ่อใหญ่ใดโลจักบาท
70นะ
มันหลายหลายมันมีห้ำสิเกียบ่ทันแหม อาทิตย์หนึ่งหมดบ่หน่อยใส่ค่าห้ำเทิงไก่
นะเราก็ไม่เห็นเลย
ไก่ก็บ่ปานเป็ดเป็ดนี่กินเปลียง
มันให้หน่อย
ดีมันบ่พออาทิตย์ดอก อาทิตย์เดียว ถ้าเราลงลงหน้านี่มันก็เบิดดอกมันไม่ขาย
แม่นบ่ มันแห้งบ่ทันได้ใหญ่ปานใด
มันบ่ทันไง
นั่น นั่นแล้วเห็นบ่
ได้อยู่เป็ดแม่สองสามตัว ขายไปที่หมู่บ้านกับเป็ดแม่
ก็จะเอาไปลาบกินติ
มันบ่หนัก2 โลนึง
เป็นแม่มันบ่เนี่ย
อืม
เฮาก็สิมาปรุงรสเพราะเฮาตำแหลกประมาณนึงแหละพี่น้องว่ามันต้มเปื่อยแล้วมันก็ตำแป๊บเดียว นี่แม่ใส่ผงนัว
ตามใจกูมักเด้อ
ตามใจคนมัก
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยใส่หลายแซ่บ
แม่น
บ่ใส่ก็บ่แซ่บ
หลาย
อันนี้ใส่หยังอีก
พอแล้ว
จะเฝ้าปรุงน้ำปลาแม่นบ่
อืม
รอมึงน้ำต้มซะก่อน มาผิดทางตัวนี้
นี่ คุณดีหน้ามันก็เลยปนกบจ้ะ
ไปนี่ใดไปไต่ให้
โอ้ยเรายางเมื่อคืน
ขนาดกบบ่ห่วงได้ยังได้
เรายาง
ตัวใหญ่พร้อมเนื้อไข่พร้อมเนื้อ
อืม
ต้มป่น กบน้อยสองตรู
แล้ว
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องสำหรับป่นกบ ป่นกบกับหมกฮวกมัน
เห็นแมงทำไม
บีสิใส่หยัง
ฮะใส่นี่ก็
ใส่หม้อบ่
ใส่นี่ก็ได้เดี๋ยวเบียวนี่ใส่ถุง
บอกของเมีย
แม่น
เออ
ไปก่อนพี่น้องมื้อนี้มา เอากับข้าวเอาของมาส่งแม่อยู่ทงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวขอเก็บเอาของเขาเมียก่อน
เอาแม่เอาเด้อ
เดี๋ยวน้องบีแต่งเอาห่อเขาเขาเมีย ไปก่อนพี่น้อง
มีสิไปเอาน้ำเข้าห้องน้ำ
กราบสวัสดีจ้า